สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูพื้นที่สำหรับให้เช่านะคะ ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้จุดที่ตั้งของพื้นที่ที่เราให้เช่านะคะ อยู่ในเขตตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เส้น ทางลงมาจากถนนเลี่ยงเมือง 357 โดยประมาณ 600 เมตรนะคะ ถึงพื้นที่สำหรับเราให้เช่านะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถทำโกดังทำออฟฟิศทำร้านอาหารทำสำนักงานนะคะ สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนลาดยางนะคะ มีที่จอดรถด้านหน้า หรือจอดภายในด้านข้างของอาคารก็ได้นะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำออฟฟิศทำโกดัง ทำร้านอาหารนะคะ เพราะพื้นที่ของเราเป็นสัดส่วน ด้านใน ประกอบกับห้อง สำนักงาน1ห้องนะคะ แล้วภายในมีอีก2ห้อง สำหรับพักที่อยู่อาศัยได้นะคะ แล้วมีห้องน้ำส่วนตัวไว้สำหรับ ท่านลูกค้าที่ต้องการ เป็นสัดส่วนนะคะ สำหรับคนมาทำธุรกิจเป็นออฟฟิศที่สะอาดสะอ้านนะคะ มาเปิดออฟฟิศสำนักงาน เป็นในรูปแบบบริษัทขนส่งได้หมดนะคะ พื้นที่เป็นสัดส่วนนะคะ เราให้เช่าในราคา เดือนละ 10,000 บาทนะคะ มาตรไฟมาตรน้ำของทางการไฟฟ้านะคะ เราแยกสัดส่วนไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพื้นที่ด้านข้างสำหรับจอดรถด้วยนะคะ ทำทุกอย่างไว้เป็นสัดส่วนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่สะอาดสะอ้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการพื้นที่ สำหรับเช่าทำออฟฟิศทำโกดังทำร้านอาหารนะคะ อยู่ใจกลางเมืองสุพรรณห่างจากโรบินสันโดยประมาณ 5 กิโลนะคะ ห่างจากปตท.เซเว่นโดยประมาณ 1 กิโลนะคะ เป็นที่ชุมชนนะคะ แต่เป็นชุมชนที่ไม่แออัดสำหรับทำสำนักงานออฟฟิศ ทำ เป็นร้านอาหารนะคะ เหมาะมาก บรรยากาศน่านั่งร่มรื่นนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดดูได้ทุกวันนะคะ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูพื้นที่ใช้สอยของทางร้านได้นะคะ ค่ะ ที่ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้เรา ไลฟ์สดในการหาลูกค้าเช่าพื้นที่นะคะ ติดต่อได้โดยตรง 0925816638 นะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียด และ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางทีมงานของทิพย์อ่างทองนะคะ ค่ะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินด้วยนะคะ ค่ะ ยินดีสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ